สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natee Germany นะคะ ตอนนี้ที่เยอรมนีถึงฤดูการกินปลาคาร์ฟแล้วค่ะ ฤดูการกินปลาคาร์ฟที่เยอรมนีจะมีทั้งหมด 8 เดือนด้วยกันนะคะ เฉพาะเดือนที่มีตัว R เท่านั้นค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนเมษายนค่ะ ที่เหลืออีก 4 เดือนจะเป็นฤดูการวางไข่และปล่อยให้ปลาได้มีการเจริญเติบโตนะคะ ปลาคาร์ฟจะอยู่ในบ่อน้ำนิ่งนะคะ ก่อนที่จะนำปลาคาร์ฟมาปรุงอาหารนะคะ ทางร้านอาหารจะนำปลาคาร์ฟมาปล่อยไว้ที่บ่อซีเมนต์ค่ะ เพื่อเป็นการล้างโคลนออกประมาณ 2-3 วันนะคะ และปลาจะไม่มีกลิ่นโคลนค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่มีแคลอรี่และไขมันต่ำค่ะ แต่วิธีการปรุงคือการเพิ่มแคลอรี่ค่ะ วิธีการปรุงปลาคาร์ฟมี 3 แบบค่ะ แบบที่ 1 นะคะจะเป็นปลาคาร์ฟชุบแป้งทอดค่ะ โรยเกลือและพริกไทยเหมือนที่เห็นในภาพนะคะ อร่อยมากค่ะ 2 ก็คือปลาคาร์ฟที่ถูกแล่เอาแต่เนื้อค่ะ ถูกตัดก้างออกเหมือนเราทำปลาตะเพียนที่เมืองไทยนะคะ 3 ปลาคาร์ฟสีน้ำเงินค่ะ ใช้ต้มกับไวน์ขาวและเครื่องเทศค่ะ แบบที่ 3 แคลอรี่ต่ำของจริงค่ะทุกคน ปลาคาร์ฟจะนิยมเสิร์ฟกับสลัดมันฝรั่งและผักสลัดค่ะ ส่วนไฮไลท์ของการกินปลาคาร์ฟคืออิงไกลช์ค่ะ อิงไกลช์คือเครื่องในปลาอบค่ะ หรือชุบแป้งทอดค่ะ อร่อยมากค่ะ ข้างในจะนิ่มๆ นุ่มๆ ละมุนลิ้นค่ะ บางร้านถ้าเราไม่สั่งมาเราจะไม่ได้อิงไกลช์นะคะ การกินปลาคาร์ฟนิยมกินที่ครีบและหางก่อนค่ะ เพราะว่ามาเสิร์ฟใหม่ๆยังร้อนและกรอบอยู่ค่ะ และห้ามลืมที่แก้มปลานะคะ จากนั้นก็เริ่มกินที่พุงค่ะ เพราะที่พุงจะมีแต่ก้างใหญ่ค่ะ จากนั้นก็เริ่มกินที่ตัวปลาค่ะ แต่ต้องระวังก้างนะคะ เพราะว่าก้างเล็กๆเยอะค่ะ แต่จะมีใต้ครีบลงมาเท่านั้นค่ะ นี่แหละค่ะการกินปลาคาร์ฟต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ แต่ถ้ากินเนื้อปลาชิ้นก็จะไม่มีก้างค่ะ เพราะก้างถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่ะ แต่จะไม่ได้ texture การแทะค่ะ นทีชอบกินแบบแทะก้างค่ะ ในการเสิร์ฟปลาคาร์ฟทุกจานนะคะ จะมีธงบอกราคาปักอยู่ที่ตัวปลาค่ะ ซึ่งราคาปลาแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักค่ะ มีให้เลือก 3 ขนาดค่ะ มีขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเป็นเทศกาลกินปลาที่เยอรมนีนะคะ ส่วนของหวานที่เห็นนะคะ เป็นผลไม้ดองเหล้าค่ะทุกคน ของโปรดนทีค่ะ เสิร์ฟกับไอศครีมอร่อยมากๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ นทีขอขอบคุณทุกๆการรับชมและทุกๆการติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ